วันนี้เราอยู่กับเจ้า All New Toyota Vellfire โฉมใหม่ล่าสุดคันแรกของไทย ที่เลือกใช้ฟิล์ม Blue Phoenix X-Caliber รุ่น บี พี เอ็น เก้าเก้าสองศูนย์ เอ็กซ์ ความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทาง Smart Tec เป็นฟิล์มนาโนเซรามิกที่เพิ่มความเข้มข้นของสาร เอ ที โอ และทังสเตนเข้าไปมากกว่ารุ่นปกติ ด้วยการใช้วัตถุดิบและแผ่นฟิล์มเกรดพรีเมียมที่ทำให้ตัวฟิล์มมีความใสเคลียร์เป็นพิเศษแล้ว ยังทำให้การมองเห็นจากภายในสู่ภายนอกมีความชัดเจนมากขึ้น ตัวฟิล์มจะไม่ขึ้นหมอกขาวและไม่เป็นสนิมที่เนื้อฟิล์มอีกด้วย จึงทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นดูเคลียร์ใสชัดเจน และยังดูสว่างสบายตามากขึ้น แถมยังลดความร้อนได้ดี และยังไม่รบกวนการทำงานของระบบ จี พี เอส และคลื่นสื่อสารต่างๆทุกชนิด หากเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถทัก inbox ที่เพจ Facebook SmartTec Film หรือโทร ศูนย์ สอง สี่ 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 สาม ศูนย์ สี่ สี่ พร้อมให้บริการแล้วที่ร้านตัวแทนทั่วประเทศ